สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกบัวกันนะคะ เป็น บัวที่มุมเกษตรเพาะเอาไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ ที่จะเอาเขามาปลูกนะคะ ปลูกลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ บัวถ้าเกิดว่าเราเอาลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นเขาก็จะโตขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีบัวอยู่เหมือนจะเป็นสามสายพันธุ์นะคะ ก็คือบัวหลวงบัวฉัตรนะคะ แล้วก็จะเป็นบัวแคระนะคะ บัวแคระไม่แน่ใจว่าดอกเขาสีอะไร แล้วก็ทำแท็กอะไรหายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ แต่ว่ากระถางมุมเกษตรก็อาจจะมีไม่พอเนาะ วันนี้เราก็ปลูกเท่าที่มีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดินที่มุมเกษตรเตรียมเอาไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นดินที่มุมเกษตรเตรียมเอาไว้กระถางใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยแบ่งแบ่งลงกระถางเล็กๆนะคะ กระถางที่มุมเกษตรเตรียมเอาไว้นะคะ ก็สำหรับวิธีการเตรียมดินนะคะ ขั้นตอนการเตรียมดินสำหรับปลูกบัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอ่อคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอามาแปะเอาไว้นะคะ สามารถที่จะเอ่อ คลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะคะสำหรับวิธีการเตรียมดินแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ สามารถที่จะเตรียมได้ทุกที่นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อดินปลูกบัวนะคะ ก็ ดินปลูกบัวนะคะ เราจะนวดจนเป็นโคลนตมนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะแบ่งลงกระถางเล็กนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยปรุงดินนะคะ หรือว่าเตรียมดินลงกระถางใหญ่นะคะ เผื่อเผื่อกระถางเล็กๆหมดแล้วเนาะ ปรุงทีเดียวก็ได้ได้เยอะเลยนะคะ ปรุงทีเดียว คือคือเขาเรียกว่าเตรียมดินครั้งเดียวนะคะ ปลูกได้หลายกระถางนะคะ สำหรับขั้นตอนการปลูกบัวนะคะ มุมเกษตรก็จะใส่ ดินที่มุมเกษตรเตรียมเอาไว้ลงไปนะคะ มุมเกษตรจะใส่แค่ หนึ่งในสี่ของกระถางนะคะ หนึ่งในสี่เพราะว่า เอ่อเป็นการปลูกแบบเปลี่ยนกระถางบัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบใช้เง่าบัวเนี่ย เราก็เราก็ใส่ดินลงไปสองใน หนึ่งในสามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแบบ ทั้งกระถาง แบบนี้เนี่ย คือเราเป็นการเปลี่ยนกระถางเนี่ย เราก็ใส่ให้น้อยหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมก็ได้นะคะ อ่ะ ใส่ดินลงไปหนึ่งในสี่นะคะ จากนั้นก็จะมาดูกระถางบัวนะคะ ที่มุมเกษตรมีอยู่นะคะ มุมเกษตรก็จะใช้เป็น เดี๋ยวดูว่าจะใช้เป็น อ่ะบัวแคระดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อกระถางที่ใหญ่ขึ้นมาปลูกบัวหลวงนะคะ อ่านี่จะเป็นบัวแคระนะคะ ที่มุมเกษตรได้เพาะเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อดูนะคะ ว่าระบบรากเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้ดูแลมาปีกว่าแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็คว่ำกระถาง อุ้ย คว่ำกระถางเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบรากเป็นเง่าของเขานะคะ เห็นไหม ถ้าคนที่ซื้อเป็นเง่ามาเนี่ยเขาก็จะส่งเป็นรากบัวเป็นเง่าแบบนี้มานะคะ เราต้องใส่ใส่ดินให้ให้เยอะให้ให้พอดีกับเขา เพราะว่าเอ่อเวลาที่เราปลูกเนี่ยเราก็จะจุ่มลงเอาเง่าจุ่มลงไปในดินใช่ไหมคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยวันนี้มุมเกษตรจะปลูกแบบ ย้ายกระถางก็พอนะคะ จะได้ง่ายๆ เพราะว่าถ้าเรามารื้อรากของเขาอีกทีนึงเนี่ยอาจโอกาสที่จะทำให้เขาเน่าก็สูงนะคะ เพราะว่าเอ่อเง่าบัวเขาค่อนข้างเล็กนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางง่ายๆ โดยการยกไปทั้งก้อนแบบนี้นะคะ พยายามเอา ใบนะคะ ในส่วนของใบแห้งๆพวกนี้ออกให้หมดนะคะ อย่าให้เขาเอ่อ เหลือนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกเนี่ยบางทีจะทำให้น้ำเน่านะคะ แล้วก็จริงๆการดูแลบัวเนี่ยเราก็ควรที่จะเด็ดพวกใบแห้งๆพวกนี้ออกให้หมดอยู่แล้วนะคะ แต่มุมเกษตรไม่ได้ดูแลเขา เขาก็เลยมีพวกใบแห้งๆพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะ พวกนี้เริ่มแห้งแล้วเราก็เด็ดทิ้งไปเลยเนาะ เดี๋ยวเขาจะงอกใหม่นะคะ อ่ะนี้นะคะ เห็นเนาะ เห็นเนาะ ตั้งกล้องถ่ายคนเดียวนะคะ อาจจะมีหลุด หลุดกรอบบ้างนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ไปทั้งก้อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเติมดินลงไปนะคะ เติมดินลงไป เวลามุมเกษตรปลูกบัวเนี่ย มุมเกษตรจะปลูกบัวลงไปแค่ เอ่อ ใส่ดินลงไปแค่หนึ่งในสามนะคะ จะพยายามไม่ให้เกินนั้นนะคะ เพราะว่า มุมเกษตรจะเลี้ยงปลาหางนกยูงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ ใส่ดิน ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ พื้นที่ที่จะให้ปลาอยู่ก็ค่อนข้างที่จะน้ำค่อนข้างที่จะตื้นเนาะ มุมเกษตรก็เลยจะใส่ดินลงไปแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ อย่างอย่างมากก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าได้สักหนึ่งในสามก็จะดีนะคะ จริงๆแล้วบัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ เขาเรียกว่าอยู่ดินที่ลึกเกินไปก็ได้นะคะ เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่เราบำรุงเขานะคะ เราดูแลบำรุงเขาเนี่ยเราก็ทยอยมาใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็ต้องแบบมีวิธีการดูแลนะคะ การบำรุงใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่น้ำหมักอะไรลงไป ถ้าสารอาหารเขาพอเนี่ยถึงแม้ดินจะไม่เยอะเท่าไหร่ เขาก็สามารถที่จะงามแล้วก็มีดอกให้เราชมได้นะคะ แต่ถึงแม้เราจะปลูกเขาลึกดินเยอะแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่บำรุงไม่ดูแลเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เต็มที่ให้ดอกให้ผลเราได้นะคะเนาะ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกบัวง่ายๆเนาะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมา ถ่ายให้ดูตอนที่มุมเกษตรปลูกเรียบร้อยทุกกระถางแล้วนะคะ ดินมือเปื้อนนะคะ กดโทรศัพท์ค่อนข้างยากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมุมเกษตรจะให้ดูบัวนะคะ รากของบัวนะคะ รากของบัวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็เหตุผลนะคะ ที่เราต้องนวดดินของบัวให้เป็นโคลนตมนะคะ เพราะว่าเขารากของเขาเนี่ยจะเดินเป็นลักษณะเง่าอ่อน ยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นเง่าอ่อนๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้อาจจะไม่ค่อยมีเง่าอ่อนนะคะ อ่ะแล้วเขาก็จะเดินเขาจะไชไปตามโคลนตมนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีรากฝอยพวกนี้ออกมาเกาะตามโคลนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นดินเป็นก้อนก้อนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบนวดให้ดินของเราเป็นโคลนตมเนาะ เขาถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ โอเคค่ะ เรามาปลูกบัวกระถางใหญ่กันนะคะ อ่ะ เรานวดดิน กระถางใหญ่นี้เนี่ยจะเป็นดินก้นกระถางนะคะ อ่ะ ขี้ตมนะคะ โอเค มุมเกษตรจะใช้เป็นกระถางนี้ละกันนะ โอ้ ต้นนี้สมบูรณ์มากนะคะ เงาเขาสวยมากนะคะ เงาอ่อนเยอะเลยนะคะ ดึงใบพวกนี้ออกนะคะ ถ้าเรายิ่งใช้กระถางใหญ่เนี่ยก็คือบัวเขาจะโตต้นโตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะหาซื้อกระถางใหญ่ได้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถใช้กระถางเล็กปลูกได้นะคะ เราก็แค่บำรุงเขาก็สามารถที่จะให้ดอกให้เราชื่นชมได้เช่นกันนะคะ มุมเกษตรจะปลูกแค่กระถางละต้นนะคะ ใส่ลงไปทั้งก้อนแบบนี้เลยนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแค่นี้นะ เดี๋ยวเขาก็จะโตของเขาเองนะคะ ก็ใครที่จะ เอ่อ ใครที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่จะเติมน้ำลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำตอนนี้เลยเนี่ย เขาก็จะดินเขาก็จะ เขาก็จะน้ำก็จะขุ่นนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้น้ำเขาไม่ขุ่นเนี่ย เราก็รอนะคะ รอสัก วันหนึ่งสองวันนะคะ ให้ดินเขาแตกระแหงเขาเริ่มแห้ง ให้ให้ให้เขามีแว็กนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าเราเติมน้ำลงไปเขาก็จะน้ำใสเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขอปล่อยน้ำใส่กระถางนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่เราไม่รอให้หน้าดินแห้งนะคะ เราปล่อยน้ำลงไปเลยเนี่ย สังเกตว่าหน้าดินของเขานะคะ จะเป็นขี้ตมแบบนี้นะคะ จะไม่มีแว็ก จะไม่จะไม่แห้งนะคะ ก็จะทำให้เอ่อ เวลาที่เราใส่น้ำลงไปเนี่ยพวกขี้โคลนพวกนี้เขาก็จะลอยขึ้นมานะคะทำให้น้ำขุ่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารอให้เขาแห้งสักนิดนึงให้ให้แบบหน้าดินเขาแห้งนิดนึงให้มีแว็กเนี่ยก็คือเวลาเราใส่น้ำไปเนี่ยก็คือน้ำพวกขี้พวกขี้ฝุ่นขี้ตมเอ่อขี้ฝุ่นดินเขาก็จะไม่ลอยขึ้นมานะคะจะทำให้น้ำใสแค่นั้นเองนะคะส่วนพวกเอ่อเปื้อนๆพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราเติมน้ำเนี่ยเราก็จะทำการล้างนะคะเขาก็จะเอ่อไม่เปื้อนแล้วนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะวิธีการเติมน้ำเนี่ยเราจะไม่เติมตรงๆลงไปที่ดินนะคะเราจะเติมเขาลงไปที่ขอบๆนะคะ อ่ะ เติมเราก็ล้างกระถางไปด้วยเลยนะคะถางบัวไปด้วยเลยแบบนี้ก็ได้นะคะเติมอย่าใช้น้ำแรงนะคะเราใช้น้ำเบาๆก็พอนะคะ อ่ะ เราใช้น้ำแค่เบาๆก็พอนะคะ พวกใบที่เขาแห้งแบบนี้เราก็เด็ดทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ พวกบัวพวกนี้เขาไม่เปื้อนหรอกนะเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะลอยใบของเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะเวลาเราใส่น้ำเราอย่าใส่อย่างนี้ถ้าใส่อย่างนี้เห็นไหมถ้าใส่อย่างนี้เนี่ยดินเขาก็จะ แตกตัวนะคะเขาก็จะแตกตัวแล้วเขาก็จะยิ่งยิ่งขุ่นนะคะ เราต้องใส่ที่ที่ริมแบบนี้นะคะเปิดน้ำเบาๆเนาะใส่ที่ริมแบบนี้เปิดน้ำเบาๆนะคะน้ำก็จะค่อยๆไหลลงไปนะคะจะทำให้ดินเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่า ขี้ดินเขาตื่นเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะจะอย่างน้อยเขาก็ยังเบานะคะก็จะทำให้น้ำเอ่อจะเนื้อดินเนี่ยเขาไม่เขาไม่ เขาไม่เขาไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่กระจายนะคะไม่กระจายเยอะนะคะแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ พอพอเขาตกตะกอนเนี่ยน้ำก็จะใสเหมือนกันนะคะเดี๋ยวทำให้กระถางนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะจริงๆเนี่ยเวลาที่เราเติมน้ำนะคะพยายามอย่าเติมน้ำให้ลึกเกินไปเนาะอย่างถ้าเพื่อนๆสังเกตดูว่ามีพวกใบบัวพวกนี้เนี่ยเห็นไหม มีพวกใบบัวพวกนี้เนี่ยสมมุตินะว่าเออเขาอยู่ลึกแค่นี้นะคะ เราก็เติมให้ให้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็พอเดี๋ยวเขาสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็ค่อยเติมน้ำเพิ่มก็ได้มุมเกษตรก็อาจจะใช้คำศัพท์ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะก็ประมาณว่ารอให้เขา ต้นสูงขึ้นนะคะเราค่อยเติมน้ำลงไปก็ได้สมมุตินะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะสมมุติว่าผ่านไปสักพักหนึ่งบัวของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะสูงขึ้นระดับนี้เราก็ค่อยเติมน้ำไล่ขึ้นมาก็ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าเราเติมน้ำเอ่อระดับที่สูงเกินใบบัวจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเห็นไหมถ้าเราเติมน้ำสูงเกินใบบัวใบบัวพวกนี้ก็จะจมนะคะพอเขาจมเนี่ยก็คือเขาก็จะเน่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเติมสูงเนี่ยเราก็ควรที่จะเด็ดเขาทิ้งไปนะแต่ถ้าเราไม่เติมสูงเราก็เอ่อเติมให้พอดีกับเขาเนาะ เติมให้พอดีกับเขาเนาะ แล้วก็พอเวลาที่ เวลาที่เขาพอเขาได้น้ำเยอะขึ้น แล้วก็พอเขารู้ เขารู้ว่า เอ่อ สระบัวหรือว่ากระถางที่เราใช้ปลูกเขาเนี่ย คือ คืออยู่มีน้ำเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็ใบบัวเขา เขาก็จะแบบ ใบบัวชุดใหม่ เขาก็จะยืด ยืดตัวสูงขึ้น แล้วก็ค่อยเติมน้ำไล่เขาขึ้นมานะคะ เวลาเพื่อนๆปลูกบัวหลวงบัวอะไรก็ตามนะคะ ให้ใช้วิธีนี้นะ พยายามอย่าเติมน้ำสูงกว่าใบบัวนะคะ ถ้าเราเติมน้ำทันทีหลังจากที่เราปลูกนะคะ ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยไม่ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราจะใช้ดินเหนียวปิด ปิดหน้าดินอยู่แล้วเนาะ ดินเหนียวเขาจะไม่กระจายตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าดินที่เราใช้นี้เนี่ยจะเป็นดินร่วนที่มุมเกษตรใช้วิธีการนวดนะคะ แล้วก็ตอนที่เราปลูกเราไม่ได้รอให้หน้าดินเขาแห้งเนาะ เราปลูกทันทีนะคะ ก็จะทำให้ น้ำขุ่นนะคะ น้ำขุ่นแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ วันสองวันเขาตกตะกอนเขาก็จะใสเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเอ่อโดนเขา เขาก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ตะกอนเขาก็จะลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมา เขาก็จะขุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเรารอให้เขาแว็กก่อนสมมุติว่าตรงนี้นะ เรารอให้เขาแห้งนิดนึงเขาแว็ก เขามีแว็กหน้าดินก่อนนะคะ เวลาที่เราเติมดินลงไปน้ำจะใสเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะ เอ่อ พาเพื่อนๆมาดูวันที่มุมเกษตรเติมน้ำอีก อีกคลิปหนึ่งนะคะเนาะ แล้วก็สำหรับกระถางนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันนะคะ ว่าอีกกี่วันน้ำเขาถึงจะใสนะคะ ใบบัว สมมติว่ามีใบบัวที่เขาจมนะคะ เราก็เด็ดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เห็นไหมใบบัวพวกนี้นะคะ เขาจะมีแว็กของเขาอยู่นะคะ เวลาที่เขาจะเปื้อนขี้โคลนยังไงก็เถอะนะคะ ถ้าเขา ถ้าเขาแบบได้น้ำปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ ใสขึ้นมาทันทีนะคะ อ่ะ พวกเนี้ยเห็นไหม เขาจะไม่เปื้อนนะ ใบบัว ใบบัวเขาจะไม่เปื้อนนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นถังใหญ่เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงรออีกสักวันสองวันนะคะ มุมเกษตรมาใส่น้ำนะคะ จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ปลูกได้สี่กระถางนะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะคะ ที่ยังไม่มีกระถางปลูกเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ซื้อกระถางนะคะ มาปลูกเขา ในในวันถัดไปเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็มีกระถางอยู่แค่นี้นะคะ ก็ปลูกให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาถ่ายตอนใส่น้ำให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการปลูกบัวนะคะ สามารถที่จะ คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปของมุมเกษตรเนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ มีอะไรจะแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันแนะนำกันได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยัง เอ่อไม่เคยปลูกบัว แล้วก็คิดว่าคลิปของมุมเกษตรมีประโยชน์ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ